เช็คให้ชัวร์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐรับเงินเดือนธันวาคมนี้ รายละเอียดเป็นอย่างไรคลิปนี้มีข้อมูลมาฝากค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จากที่หลายๆคนนั้นติดตามข่าวเงินดิจิทัลเฟสสอง หรือว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ว่าจะแบ่งจ่ายจริงหรือไม่ และจะได้เมื่อไหร่คนที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ก็รอการประกาศผลค่ะ มีคนมาสอบถามด้วยนะคะ ว่าเดือนธันวาคมนี้เขาบอกว่าจะได้เงินหมื่นจริงหรือไม่ เรื่องนี้เกดเช็คมาให้แล้วนะคะ ก็เป็นข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนนะคะ เคยทำคลิปบอกหลายๆคนไปแล้วนะคะ เรื่องของการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ข้อมูลนี้ที่บอกไว้ว่าคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐทุกคนจะได้รับเงินในเดือนธันวาคม และก็จะโอนเงินเข้าแอปทางรัฐค่ะ เรื่องนี้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้ว ก็พบว่าประเด็นนี้นะคะเป็นข้อมูลเท็จค่ะ และข้อมูลนี้นะคะก็มีการเผยแพร่เป็นคลิปด้วยให้ข้อมูลไว้ว่าเงินดิจิทัลเฟสสอง ผู้ลงทะเบียนได้รับเงินทุกคนในเดือนธันวาคม และจะโอนเงินเข้าแอปทางรัฐ ใครไปเจอคลิปนี้ที่ไหนบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ มาแชร์ให้เพื่อนๆของเราจะได้ไม่เข้าใจผิดนะคะ ปัจจุบันแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยยังไม่มีการเชื่อมโยงกับบัญชีธนาคาร และไม่มีการเก็บข้อมูลบัญชีธนาคารของประชาชนผู้ลงทะเบียนแต่อย่างใดค่ะ เป็นแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งแอปพลิเคชันทางรัฐนี้จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลและบริการของหน่วยงานภาครัฐเท่านั้น ไม่ได้มีข้อมูลบัญชีเงินฝากของผู้ลงทะเบียนแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งภายใต้วิธีการเชื่อมต่อมีการควบคุมกำกับดูแลและก็มีความมั่นคงปลอดภัยสูง โดยไม่เปิดให้บุคคลทั่วไปหรือภาคเอกชนหรือธนาคาร มาเชื่อมโยงข้อมูลบัญชีและระบบบริการกับแอปพลิเคชันแต่อย่างใดนะคะ หากมีการใช้จ่ายเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร และผู้ให้บริการกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ จะเป็นการดำเนินการบนแอปพลิเคชันการชำระเงินกลางหรือว่า Payment Platform ของภาครัฐที่รองรับการใช้จ่ายที่เป็นระบบแยกต่างหากจากแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ ดังนั้นใครได้ข่าวมาฟังคลิปมาไม่ว่าจะในแอปพลิเคชันไหนนะคะว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะได้รับในเดือนธันวาคมไม่เป็นข้อมูลจริงฝากทุกคนบอกต่อนะคะ ฝากแชร์กันด้วยเตือนกันด้วยนะคะว่าอย่าหลงเชื่อข้อมูลนี้นะคะ แล้วก็ไม่ส่งต่อไม่แชร์ข้อมูลเท็จในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ หากมีข้อมูลอะไรสงสัยค่ะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง หกหนึ่งสอง หกศูนย์หกศูนย์ นะคะ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ยังคงรอกันต่อไปค่ะ ยังไม่ได้มีการประชุม ยังไม่มีข้อมูลความคืบหน้าใดๆนะคะ ใครไม่อยากพลาด กดติดตามกันไว้เลยค่ะ ข่าวสารต่างๆ อัปเดตให้ฟังกันทุกวันที่นี่ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ